ตอนนี้อยู่สำเพ็งครับ เป็นเวลาเท่าไหร่นะตอนนี้ดูดิ ตีสาม
ตีสาม
เดินผ่าน ร้านหมอน เดี๋ยวดูซิว่าผมจะไปซื้อหมอนอะไร เอาอันไหนที่มา
ไม่เอาหนูเขิน
อันไหนอันไหน
หนูเขิน
อันไหนดีอันไหนดี
ไม่เอาหนูเขินหนูไม่กล้าซื้อหนูแค่อยากจะเอาไปนอนนอนกอดเฉยๆหนูไม่มีหมอนข้าง
เอ้ยที่บ้านมันเล็กไปไง อันนี้เหรอ
ใช่หนูอยากได้อันนี้
อันนี้เหรอ ดำด้วยนะ
แต่ว่าใครแบกกลับ
เดี๋ยวแบกให้
เออเดี๋ยวแบกให้ก็ได้
ไม่อายอยู่แล้ว
หนูอาย
มันเป็นรูปมะขามอันเนี้ย เป็นส้มมะขามเนี่ย
อืม
นี่หนูใส่เอง
อันนั้นเลยได้
ไม่เป็นไร
อ๋อโทรศัพท์อยู่นู่น
หัวข้าง
คนมองแน่เลยป่ะ อ๋อหมุนตรงนี้
พี่นิก
ฮะ อะไรนะ
ฮะ
ฮะ เฮ้ยโทษพี่ โดนหัวจู่เหรอ มันละกักจังวะ มาสำเพ็งมาเพื่อซื้อหมอนจู่